ได้มาจากพี่ พีรพงษ์นะ พีรพงษ์นี่กระเป๋าอยู่นี่ กระเป๋าดีผมไม่ต้องซื้อกระเป๋าใหม่ แกแถมเป๋าให้นะ อันนี้ก็ซื้ออยู่ กระเป๋าใหม่ นี่เห็นไหม นี่คือตัวเครื่องนะ ตัวเครื่องอยู่นี่ อยู่ในกล่องเลย ผมก็จะประมาณนี้ พอดีกล่องผมอยู่นี่ โอเค จะประมาณนี้ ROG นะ ตัวนี้ ตัวสีขาวนะครับ ตัวนี้จบอยู่ที่ได้มา 10 ไปเลย ไว้นี่ก่อนแล้วกัน จบอยู่ที่ 16 นะ 15 เอ๊ะ 11,600 นะ โอเค อยู่นี่ นี่ ประกันมาดีอยู่นะ 11,600 นะอันนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค อู้ กล่องใหญ่กว่า Steam นะเนี่ย กล่อง ใหญ่กว่า Steam นะเนี่ย ปกติเรา กล่อง อ๋อ หรือกล่องมันเป็นสองท่อนไม่รู้นะ นี่นะ ตัวนี้มีประกันถึงเดือน 12 ป่ะ เดี๋ยวผม แกะแล้วกัน จึ๊บ โอเค นี่ โอ้ สวยนะเนี่ย นี่ตัวเครื่องอยู่นี่ ตัวเครื่องอย่างนี้เลย โอ้ย สวยอยู่นะ นี่ได้มาตั้งแต่วันนี้วันที่ 20 นะ แต่ไม่มีเวลาทำคลิปนะ นี่ก็น่าจะเป็นพวกกล่อง ข้างล่างนี่คืออะไรอะ อ๋อ สายชาร์จ คือประเด็นคือสายชาร์จเราต้องใช้นะ เราต้องเอาออกมา นี่คือสายชาร์จ เพราะว่าสายชาร์จธรรมดามันใช้ไม่ได้ เพราะว่าเหมือนกับ Steam เลย Steam ก็สายชาร์จธรรมดาใช้ไม่ได้เหมือนกัน โอ้ แล้วมันจะแยกไว้ทำไมเนี่ย นี่คือปลั๊กสามตานะครับ เป็นตัวนี้เหมือนกัน แยกไว้เช่นกัน อันนี้ หูฟังปะโอ้ คู่มือ โอเค หมดการแสดงรีวิวประมาณนี้ โอเค นี่อยู่นี่ อันนี้ก็สายชาร์จผมก็ต้องใช้นะ ผมแกะออกมาเลยแล้วกัน อันนี้ก็ อย่างที่ว่าเครื่องไม่ได้เปิดนะ ประมาณนี้ โอเค กล่องประมาณนี้ เก็บไว้ได้ โอเค